สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงการลงทุนในตราสารนี้ที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมกำไรหรือค่ะสำหรับการรับรู้รายการและการวัดมูลค่าถ้าหากโมเดลธุรกิจหรือลักษณะกระแสะเงินสดตามสัญญา ให้เข้าเงื่อนไขที่จะทำให้กิจการรับรู้เงินลงทุนด้วยราคาทุนตัดจำหน่ายหรือวัดด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นกิจการต้องจัดประเภทเงินลงทุนนั้นเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรหรือขาดทุนค่ะซึ่งการรับรู้รายการเมื่อเริ่มแรกนะคะเราจะบันทึกเงินลงทุนด้วยมูลค่ายุติธรรมบวกต้นทุนในการทำรายการนะคะ สำหรับระหว่างงวดค่ะเราก็จะทำการตัดจำหน่ายส่วนเกินหรือส่วนลดของอาตาสารนี้ค่ะแล้วก็รับรู้รายได้นะคะรายได้ดอกเบีย้ยด้วยวิธีอัตาราดอกเบีย้ยที่แท้จริงสำหรับวันสิ้นงวดกิจการจะปรับมูลค่าเงินลงทุนจากราคาทุนตัดจำหน่ายไปเป็นมูลค่ายุติธรรม นะคะซึ่งผลต่างระหว่างราคาทุนตัดจำหน่ายกับมูลค่ายุติธรรมจะรับรู้เข้ากำไรหรือขาดทุนนั่นเองค่ะเราไปดูการบันทึกเงินลงทุนณนะวันที่เราได้มานะคะจากตัวอย่างวันที่1นึ่กรกฎาคมบริษัทดวงดาวซื้อหุ้นกู้ของบริษัทพอใจจำกัดมหาชนจำนวน1,000หุ้นค่ะราคาหุ้นละ100บาทซึ่งเป็นราคาตามมูลค่านะคะ ซื้อมาในราคา102.20บาทมีค่าในหน้าอีกหุ้นละ1บาทนะคะอัตราดอกเบีย้ยหุ้นกู้อยู่ที่12%หุ้นกู้มีอายุ3ปีกำหนดจ่ายดอกเบีย้ยนะคะปีละ2ครั้งคือ1กรกฎาคมและ31ทธันวากำหนดให้อัตราดอกเบีย้ยที่แท้จริงเท่ากับ10.8%นะคะ มูลค่ายุติธรรมของหุ้นกู้ณวันที่31ธันวาค1เท่ากับ1 2 0 0 0 31ธันวาค2 101,000ด้วยโมเดลธุรกิจนะคะตั้งใจจะถือหุ้นกู้ไว้เพื่อขายเพราะฉะนั้นนะคะก็จะเข้าลักษณะการจัดประเภทสินทรัพย์ทางการเงินด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรหรือขาดทุนนั่นเองคะ่ะการบันทึก การซื้อเงินลงทุนในวันที่1กึ่ก,กราคมนะคะเราก็จะเดบิตสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกําไรหรือขาดทุนด้วยมูลค่า1นึ่งแบาทนะคะก็คือ1,000หุ้นคูณด้วยต้นทุนนะคะต่อหุ้นจะมีราคาซื้อ102.20แล้วก็อ่า102.02และบวกค่าในหน้าอีก1บาทก็จะเป็น103.02นะคะเครดิตเงินสด 13,020บาทนั่นเองนะคะการรับรู้รายการระหว่างมวดกิจการต้องบันทึกการตัดจำหน่ายส่วนเกินหรือส่วนลดนะคะด้วยวิธีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงพร้อมทั้งบันทึกดอกเบี้ยเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางการตัดจำหน่ายส่วนเกินนั่นเองนะคะช่องที่1คือเงินสดรับที่เราได้รับนะคะเป็นดอกเบี้ยของหุ้นกู้ช่องที่2ดอกเบี้ยรับที่เรารับรู้เป็นไรายได้นะคะช่องที่3เป็นส่วนเกินที่เราตัดจำหน่ายและช่องที่4คือราคาตามบัญชีในแต่ละงวดน,นะคะวันที่1กร,รกดาเราซื้อหุ้นกู้มานะคะมูลค่า13020บบาทนั่นก็คือราคาตามบัญชีค่ะ วดที่1ที่เรารับดอกเบีย้ยก็คือ3าธันวาร์ x 1ดอกเบีย้ยที่เราได้รับเป็นเงินสดนะคะก็คือ6000บาทคำนวณจากราคาตามมูลค่าหุ้นกู้1 0 0 0 0แสนคูณ12คูณหหารหรือเอา10 0 0 0แสนคูณก็ได้นะคะคือตัวเดียวกันต่อไปดอกเบีย้ยรับช่องที่2ตรงนี้นะคะเราคำนวณจากราคาตามบัญชี1 000, 3 0 0 0แสนคูณด้วย5.4%นะคะหรือ1 000, 3 0 2 0แสน คูณ10.8%คูณ6หาร12นะคะ5,563.08นั่นเองผลต่างระหว่างช่องที่1กับช่องที่2ก็คือดอกเบีย้ยที่เป็นเงินสดกับดอกเบีย้ยที่เรารับรู้เป็นไรายได้ต่างกันอยู่436.92นั่นก็คือส่วนเกินของวดที่1ที่เราตัดจำหน่ายไปนะคะส่วนเกินเดิมมีอยู่3,200 0ตัดจำหน่ายไป436.92ก็จะเหลือ2,583.08 นะคะคราคาตามบัญชีวันที่ 3, 4, 5, 3 1, ามเธันวาคมก็คำนวณจากราคาตามมูลค่า1 0 0 0 0แสบวกส่วนเกินที่เหลือนะคะก็จะได้1นึ่งแสต่อมางวดที่2 1กระะกฎาคม x อค่ะดอกเบี้ยที่เป็นเงินสดนะคะเรารับมา6,000บาทดอกเบี้ยรับที่รับรู้เป็นไรายได้ก็คำนวณจาก1,2583.08คูณ5.4%เอร์เซต ได้5,539.49ผลต่างระหว่างดอกเบีย้ยที่เป็นเงินสดกับดอกเบีย้ยที่เป็นรายได้นะคะต่างกันอยู่460.51นะคะเป็นส่วนเกินที่เราตัดของงวดที่2ทําให้ส่วนเกินคงเหลือ2,122.57นะคะราคาตามบัญชีก็คํานวณจากราคาตามมูลค่าคือ1 0 0 0 0บวกส่วนเกินที่เหลือ2,122.57ก็จะได้1 2 1 2 2 5 7ค่ะ ต่อมางวดที่3ค่ะ3ามนวา x 2ดอกเบี้ยที่เป็นเงินสดก็6,000บาทนะคะเท่ากันต่อมาดอกเบี้ยรับค่ะดอกเบี้ยรับคำนวณจากราคาตามบัญชี1,2122.57คูณ5.4%เอร์เซ็นต์ได้5,514.62ผลต่างระหว่างช่องที่1กับช่องที่2นะคะต่างกันอยู่485.38ก็คือส่วนเกินของวงวดที่3นะคะที่เราตัดจำหน่ายไป เมื่อตัดจำหน่ายไปแล้วส่วนเกินคงเหลือ1,637.18นะคะการคำนวณราคาตามบัญชีก็เอาราคาตามมูลค่าของหุ้นกู้100,000บวกส่วนเกินที่เหลือ1,637.18ก็จะได้เป็น1 1 6 3 7 1 8สำหรับตัวอย่างนี้เราจะ,จะดูถึงปี x2 ก,ก่อนนะคะ ไปดูการปรับปรุงรายการณน,นวันสินงวดเน,นือ่เนื่องจากว่าการรับดอกเบี้ยนะคะมันตรงวันที่3เจษธนวัฒพอดีนะคะเราก็ใช้ตัวเลขในตารางมาบันทะึกณนวันสิ้นงวดได้เลยนะคะงวดที่1เราก็จะได้บิดเงินสดนะคะ,อะดอกเบี้ยรับที่เป็นเงินสดคือ6 0 0 0บาท เครดิตดอกเบี้ยรับที่เรารับรู้เป็นไรายได้คือช่องที่2ค่ะ5,563.08และตัดจำหน่ายส่วนเกินผ่านบัญชีสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น436.9 2ก็คือช่องที่สามนั่นเองนะคะแล้วก็อธิบายรายการว่าบันทึกรับดอกเบีย้ยและตัดจำหน่ายส่วนเกินของวันที่1หรือ6เดือนแรกค่ะ ต่อมาการปรับปรุงมูลค่าณนะวันสิ้นงวดกิจการต้องปรับมูลค่าตามบัญชีนะคะอของเงินลงทุนตามราคาทุนตัดจำหน่ายให้เป็นมูลค่ายุติธรรมนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้ามีผลต่างระหว่างมูลค่าตามบัญชีกับมูลค่ายุติธรรมให้รับรู้ผ่านกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่นนั่นเองนะคะก่อนอื่นไปดูมูลค่าตามบัญชีณนะวันสิ้นปี X 1 ตามตารางจะเห็นได้ว่ามูลค่าตามบัญชีเท่ากับ12,583.08แต่มูลค่ายุติธรรมคือ1,2,000แสดงว่าเราต้องปรับมูลค่าตามบัญชีลดลง583.08เพื่อให้เท่ากับมูลค่ายุติธรรมโดยปรับผ่านบัญชีค่าเผื่อเราก็เลยต้องบันทึกค่าเผื่อด้านเครดิต583.08านะคะ31เวธัน บันทึกการปรับมูลค่าเงินลงทุนเราก็จะเดบิตกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจากสินทรัพย์ทางการเงินผ่านกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะอยู่ที่583.08แล้วก็เครดิตค่าเผื่อการปรับมูลค่าเงินลงทุน583.08แแล้วก็อธิบายรายการว่าปรับปรุงเงินลงทุนในหลักทรัพย์ให้เป็นมูลค่ายุติธรรม ต่อมาในระหว่างงวดของปี x 2นะคะบันทึกรับดอกเบี้ยงวดที่2คือ1กรกฎาษกดา x 2เราก็ใช้ตัวเลขในตารางได้เลยโดยเดยบิตเงินสด6,000บาทนะคะเครดิตดอกเบี้ยรับ ะะของวันที่สองห้าพันห้า้อยสบเก้าและตัดจำหน่ายส่วนเกินของวันที่สองนะคะจากตัวเลขในตลางเครดิตสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น4 6 0ร้ยจุห้าหนึ่งแล้วก็อธิบายรายการว่ารับรู้ดอกเบีย้ยนะคะของวันที่สองและตัดจำหน่ายส่วนเกินต่อมา สามสิบธันวา x สามอันนี้คืองวดที่3ามนะคะแล้วก็ใช้ตัวเลขในตารางของปี x สองที่3ามธันวาได้เลยค่ะโดยเดบิตเงินสด6,000บาทเครดิตดอกเบี้ยรับในตารางนะคะของงวดที่3 5,514.62แล้วก็ตัดจําหน่ายส่วนเกินเครดิตสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมผ่านกําไรขาดทุนเบสเสร็จอื่นงวดที่สามสี่ร้อยแป เราก็อธิบายรายการนะคะว่ารับรู้ดอกเบีย้ยของงวดที่3และตัดจำหน่ายส่วนเกินค่ะทีนี้ไปดูการปรับมูลค่าของปี x 2ปี x 2เรามีมูลค่าตามบัญชีตามตารางนะคะ11,637.18มูลค่ายุติธรรมอยู่ที่1 1 1 0 0เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องปรับมูลค่าตามบัญชีลดลงอีก637.18 ะะแต่เรามีค่าเผื่อยกมาจากปี x 1อยู่แล้ว583.08เพราะฉะนั้นในปี x 2เราก็เลยบันทึกค่าเผื่อเพิ่มแค่54.10บนนาทนั่นเองนะคะบันทึกการปรับปรุงมูลค่าให้เป็นมูลค่ายุติธรรมในปี x 2เราก็จะเดบิตกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจากสินทรัพย์ทางการเงินผ่านกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น54.10และเครดิตค่าเผื่อการปรับมูลค่าเงินลงทุน54.10บาท นะคะอันนี้ก็จบสำหรับตัวอย่างนี้ค่ะ